เมื่อก่อนห้องน้ำห้องน้ำหันหันนะ
อ๋อห้องน้ำพี่แยกเหรอคะอันนี้เป็นห้องอาบน้ำ
อ่าห้องนี้ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องห้อง
อ๋อ
ห้องหนักนะคะอ่า
ห้องอ่าค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยประตูจะหันออกค่ะทีนี้อาจารย์บอกไม่ได้โดนโกงแต่โดนโกงจริงๆค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าประตูเปิดออก
อ่าประตูเมื่อก่อนจะไม่จะประตูจะเป็นเป็นเป็นหันออกหน้าบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือประตูไม่ใช่หันมาอย่างนี้
ค่ะ ไม่ใช่หันอย่างนี้ค่ะประตูหันออกค่ะอันนี้อาจารย์บอกไม่ได้โดนจะโดนโกงแต่โดนจริงๆค่ะ
อืม ค่ะค่ะไม่ได้ อ๋อฮะโอ
โดนเยอะโดนเยอะมาก
้ คือ
เมื่อก่อนเนี่ยจะโดนโกงเยอะมาก
คือก่อนหน้านั้นแล้วอะค่ะพี่ปองพี่ปองได้ทำห้องน้ำอย่างนี้สองห้องอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะสองห้องอยู่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะห้องน้ำสองห้องอยู่แล้ว
อ๋อ อืมอืม คือมันก็
อ่าอ่า
คนละหันมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะทำห้องน้ำสองห้องอยู่แล้วแล้วแต่ทีนี้ห้องน้ำห้องน้ำที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
จะจะจะสูงประมาณ ประมาณ ไอ้ห้าเซนอาจารย์บอกว่าน้อยไป
ค่ะ อ่า
เอออาจารย์บอกขอสักสิบหรือสิบสองก็ได้หนูก็เลยจัดสิบสองเลย
โอ้โห
ตอนแรกอาจารย์เขาไม่ได้ให้หนูทำทำเอาระดับลงนะอาจารย์เขาบอกให้หนูเจาะตรงตรงโน้นนะทีนี้หนูบอกเฮ้ยเจาะแล้วเดี๋ยวไม่สวยทำใหม่เลยดีกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ <laughs> อ๋อคือตรงตรงตามหลักของอาจารย์เลยเนี่ยพี่ปอง
ค่ะค่ะ
โอ้โหนะคะทีนี้เขา
ค่ะแล้วก็เลยอาจารย์เขาบอกต้องหันหันนะออกหันหันประตูออกข้างนะคะแต่เมื่อก่อนโดนโกงจริงโดนแล้วก็ไม่เคยได้เงินโดนเยอะมาก
ค่ะ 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 อ๋อ นะคะนี่นี่นี่เป็นที่ที่พี่ปองปรับเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มีนี่แล้วก็ประตูเมื่อก่อนประตูล่างเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วมีตรงไหนอีกไหมคะ
เป็นทรงนี้เลยอาจารย์บอกโอ้โหอย่างนี้เข้าเข้าน้อยเดียวแต่ทำไมออกเยอะ
อืม โอ้โหมันกว้างใช่ไหมพี่
อ่ะใช่ใช่ประตูเมื่อก่อนเป็นประตูแค่แค่บานเดียว
อื ม
ทีนี้อาจารย์บอกโอ้ยเข้าแค่น้อยเดียวทำไมออกเยอะแต่ออกเยอะจริง
พี่ปรับยังไงคะอันนี้
อ่าเดี๋ยวอาจารย์เขาก็เลยให้หนูทำประตูนี่นี่ค่ะ อ่า ทำประตูล่างนี่ให้เล็กลง
ไหนคะ อ๋อ
นี่ค่ะ ทำประตูล่างให้เล็กลงและนี่ค่ะมีมีน้ำเต้าด้วยนะคะ
ให้เล็กลง โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะมีน้ำเต้าด้วยนะคะตรงนี้มันเป็นเป็น แทงน้ำอะค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างล่างอาจารย์บอกอันนี้อาจารย์บอกติดน้ำเต้าจะได้เงินได้
ดูดซับ <laughs> ค่ะโอ้โหนี่ตามหลักอาจารย์หมดเลยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเนี่ย
อ่าเงินจะได้ออกน้อยๆหน่อยอ่า เออ ค่ะ
<laughs> นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยอ่าคุณผู้ชมคะพี่ปองเนี่ยเขาไม่ได้มีประตูตรงนี้ถูกไหมคะแต่อาจารย์แค่มาปรับหน่อยเพราะว่าประตูตรงนี้มันกว้างไป
ใช่ค่ะมีแค่มีประตู กว้างกว้างเพราะว่าเมื่อก่อนที่หน้าบ้านอะมาแค่แค่บานเดียวแต่ข้างล่างโอ้โหใหญ่มากเลยใช่เออ
ค่ะ อ่า ใช่นะคะก็เลยทำให้ พูดถึงเรื่องทรัพย์เรื่องเงินทองเนี่ยอาจจะเข้ามากจริงแต่ก็ไหลออกเยอะเหมือนกัน
เออ อ่ะ ออกเยอะจริงออกเยอะจริง
อาจารย์ก็เลยแนะนำเนี่ยค่ะทำประตูเล็กๆเพื่อให้ทรัพย์เนี่ยออกน้อยลง
ทำประตูอ่ะ ค่ะ
นะคะเห็นไหมไม่ต้องมีการทุบเลยนะคุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะหลักของอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบนะคะสำหรับฮวงจุ้ยพลิกชีวิตนะคะมันพลิกชีวิตจริงไหมคะพี่ปองคะ
ก็จากเมื่อก่อนเนี่ยเรามีปัญหาเอาเข้าไปในในบ้านเลยนะคะ
ได้ได้ ค่ะพี่ปองคะอ้อยขอสัมภาษณ์แล้วกันว่าก่อนหน้าที่จะมีการจัดฮวงจุ้ยนะคะแล้วมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างคะพี่
ค่ะ โอ้โหเปลี่ยนแปลงเยอะอะค่ะเมื่อก่อนปัญหาเยอะปัญหาแบบทุกวันอะปัญหาเยอะมากปัญหาจุกจิกโอ้โหเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีปัญหาแหละ
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
มันไม่ ไม่มีเลยพอจัดกระจานนะไม่มีปัญหาจริงๆนะมีน้อยมากถ้ามีก็มีนิดเดียวปัญหานิดเดียว
ค่ะ เชื่อใจอาจารย์จังเลยอ่ะกี่กี่เปอร์เซ็นต์คะเนี่ยแบบเนี้ย
แล้ว เออ โอ้โหร้อยเลยค่ะ <laughs> แล้วลูกแล้วลูกก็ไม่ดื้อด้วยนะคะ
ร้อยเลยเหรอคะ <laughs> ทำไมทำไมทำไม ทำไมทำให้พี่เชื่อได้ขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เมื่ออ่าเมื่อก่อนเราเราเคยเป็นแบบนี้อ่าแล้วเรื่องนี้เราเราสบายใจแล้วอะเราสบายใจ
อืม ค่ะ
เออสบายใจทุกๆอย่างอะ
อ
ใช่แล้วคนที่ที่ไม่ดีนะก็ออกไปจากชีวิตเราเลยนะแต่คนที่ดีๆก็เข้ามาหาเรา
ืม ค่ะ อืมนี่
เข้ามาโดยอัตโนมัติเลยนะ
นี่เห็นว่าอาจารย์มาตามตรวจงานเนี่ยเป็นครั้งที่สองที่สามถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีเรียกเงินเพิ่มไหมคะ
ไม่ไม่มีเลย
คือจบจบเลยแล้วก็มาตามงานเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆ
ไม่เลยมันใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเห็นไหมคุณผู้ชม
วันนั้นอาจารย์ก็มายังมาเมื่อหนูก็จำวันไม่ได้นะอาจารย์ยังมาตรวจงานอยู่เลยใช
อ่า ค่ะเห็นไหมคุณผู้ชมก็จริงอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าอาจารย์ไม่มีการเก็บเพิ่มนะคะถ้าเกิดใครไปแอบอ้างเนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะก็เก็บครั้งเดียวแล้วก็มาดูแลกันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะอย่างที่พี่ปองได้บอกนี้ไม่มีการนัดแนะอะไรนะคะสัมภาษณ์กันแบบสดๆไม่มีสคริปต์เลย
่ อืม ค่ะค่ะสดๆเลยค่ะ
นะคะไม่มีสคริปต์เลยนะคะตอนนี้เนี่ยการขายของเป็นยังไงบ้างคะพี่พี่ปอง
<laughs> ก็ก็ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะก็ยังได้เรื่อยอะค่ะได้ก็ได้เรื่อยก็ก็มีเงินเก็บอะค่ะ
ค่ะ อืม มีเงินเก็บ
ค่ะก็ก็เข้าแล้วก็ออกน้อยไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนโอ้โห
นะ อ๋อ
เข้าน้อยแต่ออกเยอะ
เห็นมีรถป้ายแดงด้วยค่ะ <laughs> นะคะแล้วก็ลูกก็เชื่อฟัง
<laughs> ค่ะค่ะ
นะคะปัญหาหลายๆอย่างก็ถูกแก้
ใช่ค่ะโดยอัตโนมัติเลย
นะคะก็ไม่ปวดหัว ไม่ปวดหัวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะโอ้
<laughs> ใช่ใช่ไม่ปวดหัวเลย
อย่างนี้น่าเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะนี่แหละเป็นอีกหนึ่งเคสเป็นตัวอย่างที่อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้ติดตามฮวงจุ้ยพลิกชีวิตพลิกจริงๆนะคะว่าคุณผู้ชมเนี่ยปรับเปลี่ยนโดยไม่มีการทุบไม่มีการรื้อไม่มีการถอนแต่เป็นหลักฮวงจุ้ยของอาจารย์โชคดีนะคะจะดีขนาดไหนดีแบบไหนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์โชคดีกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ